เพื่อนๆ คะ ที่คุนหมิงประเทศจีน เขามีเทศกาลชมดอกไม้ ที่ยักษ์ทัวร์อยากให้ทุกคนได้ไปสัมผัสบรรยากาศที่น่ารักและโรแมนติกสุดๆ ที่สำคัญถ่ายรูปสวยมากๆเลย เทศกาลที่ว่านั้นคือ เทศกาลชมดอก jacaranda หรือที่จีนเรียกกันว่าหลันฮวาหญิง หรือดอกสีตรัง ในชื่อไทยเรานี่เอง โดยที่คุนหมิง ดอกไม้นี้จะบานสะพรั่งในช่วงกลางเดือนเมษายนถึงพฤษภาคมของทุกปี ดอก jacaranda นี้จะมีสีน้ำเงินอมม่วง เวลาบานสะพรั่งก็จะย้อมบริเวณนี้ให้เป็นสีม่วงสุดโรแมนติก สวยงามราวภาพฝัน เมื่อเดินไปตามทางเดินก็เหมือนได้ลอดอุโมงค์ทะเลสีม่วง สวยจับใจมากๆเลยค่ะ นอกจากนี้ในงานเขายังมีรถบัสชมดอกไม้ และไอศครีมลวดลายดอก jacaranda ที่ทำขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองเทศกาลนี้โดยเฉพาะอีกด้วย น่ารักมากๆค่ะ ใครที่มาคุนหมิงในช่วงนี้อย่าลืมไปเข้าร่วม เทศกาลชมดอก jacaranda พร้อมเดินชมความงามของดอกไม้ตลอดเส้นถนนในคุนหมิงด้วยนะคะ แต่หากใครอยากสัมผัสบรรยากาศแบบนี้บ้าง ให้ยักษ์ทัวร์พาไปได้ค่ะ สนุกทุกการเดินทาง มั่นใจไปกับยักษ์ทัวร์